พี่ครับสามย่านนี้ตรงไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
น่าจะใช่อะพี่ผมมาจากลาดพร้าวเหมือนกัน
โอ้โหมืดมาเชียวเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็ผม Yut Journey นะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเราจะขี่น้อง Grand Filano นะครับไปงานเปิดตัว Yamaha นะครับ Fazzio นะฮะ Hybrid 125 นะครับผม ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่แต่ทาง Yamaha นะครับ ที่สยามสแควร์ซอย 11 นะฮะ วันนี้เราจะเข้าเมืองกันนะครับผมดูข้างหลังเลยครับโอ้โหญาติแม่กำลังมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งยาวๆเนาะตามถนนพระราม2แล้วก็ ตัดไปพระราม3นะครับผมแล้วก็ตัดเข้า บางรักมั้งประมาณช่วงนั้นแหละ แล้วก็เข้าถนน สี่พระยานะครับบรรยากาศในการเดินทางยังไง เรามาลุ้นกันว่า เราจะเจอฝนไหมนะครับผมติดตามชมกันดีกว่าครับ เหมือนรีบมากเลย <laughs> รีบเนี่ยแบบว่าเราอ่ะแบบคือกว่าจะไปถึงมันน่าจะ6 โมงกว่านะฮะ แล้วขับในเมืองผมก็ไม่ชัวร์ว่าแบบ รถมันจะติดหรือเปล่านะครับ ก็เลยอาจจะต้องซิ่งนิดนึงนะฮะ คิดในใจน่าจะเอา X-Max มา เผลอๆ X-Max อาจจะไปติดมากกว่านะ ตอนนี้เราอยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับข้างหน้าเป็นพระราม2นะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามแยก สะพานข้ามพระราม2ไปก่อนนะครับแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมานะฮะ เดี๋ยวจะวิ่งเส้นพระราม2ยาวๆเลยแล้วกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตรง เขาเรียกอะไรวะ ตรง หน้าเซ็นทรัลรถจะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะติด เพราะมันเป็นช่วงเวลาเลิกงานขาเข้าด้วย นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะถ้าแบบ เราวิ่งตรงไปแล้วไปออกบางบอนก็ได้เนาะใช่ว่ะทำไมเราไม่ไปออกบางบอนวะ ไปออกบางบอนเลี้ยวขวาแล้วออกเอกชัยนะ น่าจะพอได้ นะครับรถน่าจะไม่ติดเหมือนพระราม2นะ เพราะพระราม2ขาเข้ารถก็น่าจะติดเอาเรื่องนะเพราะว่ามัน กำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะ อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะเวลาขับบางทีอาจจะมีรถแทรกออกมา รถไฟมาพอดี โอเคครับตอนนี้เราถึงแยกบางบอนแล้วนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับผมไปทางเอกชัยนะฮะ ข้อดีของการขี่มอเตอร์ไซค์คันเล็กๆนี่ก็จะมีข้อดีแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันจะซอกแซกได้ง่ายนะครับ ก็สำหรับYamaha Filano คันนี้นะครับก็มี auto stop นะครับถ้าแบบ เรากดเปิดไว้เนี่ยถ้าเราหยุดปุ๊บเนี่ยประมาณสัก5 วินาทีอะไรเงี้ยครับ มันก็จะ ทำการหยุดนะฮะแล้วก็ stop เครื่องยนต์ไปนะครับแล้วก็ถ้าบิดคันเร่งขึ้นมาก็จะเป็นการสตาร์ทนะครับ วันนี้ดูท้องฟ้าดิ ผมกลัวว่า ตอนขากลับผมน่าจะลุยฝนกลับแน่นอนนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าผมมีเสื้อกันฝนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนไปเนี่ยอย่าเพิ่งตกเลยแล้วกันนะฮะถ้าตกนี่ก็คือช้าเลยนะฮะไม่ทันเพื่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าเพื่อนจะยังอยู่กันหรือเปล่านะเพราะเขาก็น่าจะมาตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็นนะฮะตอนนี้ก็6 โมง อย่างน้อยวันนี้ถ้าได้ถ่ายรีวิว ฟาซิโอสักนิดนึงก็ยังดีนะ เอาไปลงช่องเลย <laughs> เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วเหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้ไปไหนไงช่วงนี้ ก็ตั้งแต่ไปทำบอลลูนหัวใจเนาะแล้วก็ เป็นโควิดต่อเนื่องนะก็เลยแบบทำให้ <laughs> ไม่ได้ออกทริปไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่ง ตรงไปนะ วิ่งตรงไปไปดาวคะนองนะ <coughs> โอ้ย นะครับ ก็ตั้งแต่เราเป็นโควิดเนาะก็เกิดอาการลองโควิดนะครับก็คือไอแบบแห้งๆ แคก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 คันคอนะฮะก็ ช่วงนี้มันก็เลยทำให้แบบ เวลาพูดนิดนึงก็ไอแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคถึงแถวนี้น่าจะเขาเรียกอะไรนะ วัดสิงห์โอเคถึงแยกวัดสิงห์แล้วนะครับ หลังจากแยกวัดศรีนี้เราก็น่าจะไปไหนนะไปแยกพุทธกาศเหรอเขาเรียก ใช่ป่าวะ เรียกชื่อไม่ถูกนะจำไม่ได้นะฮะแถวจอมทองนะเขาเรียกจอมทองแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียก วุฒากาศ หรือเปล่านะฮะ อย่างน้อยก็ช่วยได้เยอะนะเนี่ยเราหลบหนีไอ้ เส้นที่มันพระรามสองนะครับผมตรงหน้าเซ็นทรัลนะรถจะได้ไม่ติดนะครับ จนมาถึงแยกไอ้บางปะแก้วนะฮะ <laughs> น่าจะเริ่มเจอรถติดแล้วนะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็น่าจะเริ่มติดแล้วแหละเพราะว่าจนไปถึงนู่นนะไอ้แยก ดาวคะนองนะฮะน่าจะติดนะครับ ข้อดีของการทำลูกนะคือผมเองอ่ะก็ไม่ได้สนใจเรื่อง top speed หรอกนะครับแต่อัตราการเร่งแซงแบบนี้มันทำให้แบบมันขาดอ่ะมันแบบ จวดอ่ะจวดเขาเรียกว่าจวดจวดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขี่ในเมืองแบบ สลาลอมนี่มันมากนะฮะ <laughs> เหมือนขับหนีฝนยังไงก็ไม่รู้ โอ้โหมีหน้าเลยไม่มีคนวิ่งซ้ายนะฮะ เพราะถนนซ้ายมันเน่านี่เอง ระวังนะฮะระวังระวังมีรถออกไหมไม่มีนะครับ เห็นโบกแล้วตกใจนะฮะ โอเคน่าจะถึงตรงทางรถไฟแล้วนะ ใช่ไหมตรงนี้เลี้ยวขวาไปนี่ก็เป็น ข้ามทางรถไฟ ไม่ได้มานานเหมือนกันนะครับแต่สำหรับแถวเอกชัยนะฮะ โอเค ข้ามสะพานนี้นะฮะก็ข้ามสะพานนี้ขึ้นไปก็จะเจอแยกจอมทองโอเคเขาเรียกแยกจอมทองเว้ยนึกออกแล้ว นี่ไงสามแยกจอมทอง ตรงนี้นะครับแล้วก็จะตรงไปนะครับเพื่อจะไปดาวคะนองนะแล้วก็ไปเลี้ยวขวาหน้าบิ๊กซีใช่มันจะตัดไปถนน ราชบูรณะได้ โอ้โห ทำไมเขา มาเบียดจังวะ เขาก็ไม่ชิดสักฝั่งหนึ่งเลยเนาะ โอเค นะครับ ก็ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับตรงแยกจอมทองนี่ไงแยกจอมทอง จำได้แล้วนะฮะ <laughs> แยกจอมทองก็ติดเอาเรื่องนะครับผม หรือว่าเล่นวิ่งเส้นพระรามสองมันจะเร็วกว่าวะ <laughs> แต่ก็ไม่เร็วไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าไอ้ที่มันติดแต่เราติดไฟแดงเฉยๆนะครับ ตอนนี้เวลา 18:17 น.นะครับ โอ้โห ไม่รู้จะไปทางไหนเลยวะ เขาเรียกว่าติดทุกช่องทางนะครับ ถ้าจะให้ย้อนศรไปอย่างนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ กลัวเหมือนกันนะ โอ้โหเจอรถจะเลี้ยวขวาครับ ไปไงวะเนี่ย จบข่าว ขอไปหน่อยได้ไหมครับโอเคขอบคุณมากเลย ไปแล้ว โอ้โหรถเบี่ยงครับรถเบี่ยงโอ้โห โคตรสุด คิดผิดคิดถูกกูมาทางนี้วะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ก็มาพระรามสองมันก็เป็นถนนใหญ่ใช่ปะมันก็วิ่งได้เรื่อยๆเว้ย พอแม่งมาถนนเส้นเล็กเนี่ยพอแม่งติดก็ติดทั้งสองช่องเลย โอ้โห เยอะมาก เอา มองแล้วนู่นนะติดยันนู่นเลยนะ ไอ้เส้นนี้มันออกไหนได้วะเนี่ย รัชดาภิเษกเหรอตรงไหนของรัชดาภิเษกวะ รัชดาภิเษกซอย 7/1 ตรงไหนวะ อ๋อติดแค่ตรงนี้รถมันออกมาว่า โอ้โห คุณเอ้ย ติดสุดว่ะ ติดจริงติดจังนะครับ โอ้แล้วถนนมันแคบมากอ่ะ <laughs> ระวังรถจอดนะฮะโอ้โหจอดกันอย่างนี้เลยเหรอ มอไซค์ <laughs> จวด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 ไปครับผม เอ้ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผม แถวนี้ก็ไม่น่าจะติดแล้วมั้ง
ตอนนี้เราก็มาถึงแยกดาวคะนองกันแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ รอติดตาม คลิปหน้านะครับว่า จากดาวคะนองไปจนถึงสยาม บรรยากาศในการเดินทางจะเป็นยังไงรถติดเหมือนนี้ไหมนะครับผมอย่าลืมติดตามชมกันครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็มาถึงแยกดาวคะนองกันแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ รอติดตาม คลิปหน้านะครับว่า จากดาวคะนองไปจนถึงสยาม บรรยากาศในการเดินทางจะเป็นยังไงรถติดเหมือนนี้ไหมนะครับผมอย่าลืมติดตามชมกันครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย